สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนี่ก็คือเสื้อเพลาลอย L ครับ เป็น L แขนสามสิบนะ เพลาลอย L แขนสามสิบมีการดามล่างบนนะครับ ใช้เฟืองเดิมนะครับ โดยการที่เราส่งไปเปลี่ยนหน้าแปลนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนหน้าแปลนมาให้เป็นหน้าแปลนเฟืองเดิม ตัวนี้ห้าเกียร์ก็ ไม่แน่ใจว่าใช้ของอะไร ตัวนี้น่าจะเป็น Revo Vigo ห้าเกียร์ได้ครับ ดามสวยงามครับ ดามบนดามล่าง เพิ่มความแข็งแรงให้กับเสื้อเพลา L นะครับ เมื่อเราดามเสร็จเรียบร้อยทั้งบนทั้งล่างแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็มาทำการดัดดิ่งอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะประกอบนะครับ เพลาลอยจะต้องมีความเที่ยงตรงนะครับ ในระดับหนึ่งนะฮะ ต้องมีความเที่ยงตรง นะครับ เราก็ขึ้นเช็คดิ่งดูนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เสื้อเพลา L นะครับ เขาจะมีความแข็งแรงทนทานนะครับ ต้องบอกว่าบ่าลูกปืน เขาแข็งมาก บ่าซีล แล้วก็ปลายเพลาเนี่ยเขาแข็งนะครับ จุดที่แข็งแรงเนี่ยน่าใช้สำหรับ L นะครับ เราต้องดำ ให้แข็งแรงด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น น่าจะเป็น วีโก้ หรือไม่ก็ Revo ห้าเกียร์นะใช้หน้าแป้นตัวเดียวกันได้นะครับ ดามให้สวยงาม โอเค นี่ สองตัวนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนหน้าแป้นเช่นเดียวกันนะครับ ดามให้เรียบร้อย นี่ฮะ ดามบนดามล่าง เสื้อเพลาแข็งแรงแน่นอนครับ ลูกนี้ก็น่าจะเป็น อีซู น่าจะใช่นะ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น รีโว หกเกียร์นะครับ สวยงามครับ ดามเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะฮะให้กับตัวเสื้อเพลานะครับ ดามให้มันสวยงาม แล้วก็ให้มันแข็งแรงด้วยนะครับ L นี่แขน L นะครับ เราได้เสื้อเพลา L เป็น L แขนสามสิบมา เราก็มาทำการตัดนะฮะ ชุดนี้เราจะทำการสร้างนะฮะ เป็นเพลาลอยงานสร้าง เพราะว่าเราต้องการหัวปลายเพลาของ L เนี่ย จุดปลายเพลาของเขาเนี่ยเขาไม่หักง่ายหรอกครับ เขาแข็งนะครับ ส่วนใหญ่ เราจะเห็นว่าเขาไม่หักง่าย เพราะว่าจุดนี้เขาแข็งมาก เราก็จะตัดเอาแขน L มา แล้วก็จะเอามาสร้างเป็นเสื้อเพลา อ่า เพื่อจะให้เป็นเสื้อเพลาใช้เฟืองเดิมได้นะครับ แขน L เราตัดออกมาประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาชนกับเสื้อเดิมแบบนี้ เสื้อเดิมเนี่ยเราจะทำการตัดนะครับ ตัดแล้วก็ยัดแขน L เข้าไป เสื้อเพลาจะกลายเป็นเสื้อเพลาสองชั้นที่สวมในนะครับ เสร็จแล้วเราจะมีการดามบนดามล่าง เสื้อเพลาก็จะแข็งแรงนะครับ จะให้ดูประมาณนี้นะ นี่ครับ เสื้อเพลาเราก็จะมีตัด นะฮะตัดเอาจุดที่แข็งมาเสร็จแล้วก็มาชนกับเสื้อเดิม ตามบนดำล่างแบบนี้อย่างเงี้ยครับเหมือนกันครับเนี่ยแขน L เราก็ตัดมาแค่นี้เห็นไหมครับของเขานี่คือแขน L ตัวนี้เป็น L หัวยาว เสร็จแล้วก็มาชนกับเสื้อเดิมนะครับเสื้อเดิมยัดไส้เข้าไปข้างใน แล้วก็ดามบนดามล่าง เขาเรียกว่าเพลาลอยงานสร้างอย่างนี้มันจะแข็งแรงครับเห็นไหมฮะ ชนเฟืองเดิมได้นะครับสามารถชนกับเฟืองเดิมได้ จะไปใส่รถอะไรก็ทักทายมาได้นะ อยากจะทำไปใส่รถอะไรก็บอกเราได้ เพลาลอยเนี่ยมีวิธีการสร้างหลายอย่าง หลายอย่างมากนะครับ ด้านในก็จะมีไส้บ้างไม่มีไส้บ้างนะครับ มีบางตัวก็มีไส้บางตัวก็ไม่มีไส้นะครับตัวนี้มีไส้ให้ดูครับแถมแถมแถมนี่หนาเตอะเลยครับเห็นไหมครับ <laughs> การทำเพลาลอยมีหลากหลายนะครับมีหลายอย่างคันนี้ยืดช่วงนะครับเป็นแขนสามสิบเอ็ดหรือสามสิบสองนี่แหละนะครับ ก็คือใช้เสื้อเพลา L แล้วมาตัดแล้วตรงนี้ก็จะเป็นปอกนะครับสวมในมาถึงนี้ให้เลยแป้นแหนบมาเพื่อความแข็งแรงข้างในก็ชนกับตัว บ่าล็อกของตัวปลายเพลา L นะครับ ทำได้หลายอย่าง เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่มีเพลาลอยหัวสั้นมีเพลาเพลาเพลา เพลาลอยที่ใช้เฟืองเดิมก็มี ให้ดูครับประมาณนี้นะนี่ก็เหมือนกัน นี่ฮะเห็นไหมฮะตัดเอาแขน L มา ดำบนดำล่างอย่างนี้ ได้หมด เพลาลอยงานสร้างก็จะมีความแข็งแรง ดีในระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้เพลาลอยนะครับหรือว่าอยากจะเสริมแหนบติดตั้งเพลาลอยอะไรก็ทักทายมาได้หมดนะครับ ส่วนเพลาข้างนะฮะเพลาข้างเราก็มีสั่งมาเยอะแยะมากมายเพลาข้างเริ่มต้นตั้งแต่เพลาข้างแขนสามสิบเอ็ด นะครับจนถึงเพลาข้างแขนสามสิบหกนะฮะ ตัวนี้สามสิบสาม เพลาข้างไม่ตัดต่อนะเป็นเพลาข้างสำเร็จนะครับ ไม่ต้องตัดต่อ ด้านในอีกเพียบเลยนู่น วันนี้เราก็อยู่กันที่อู่ปาริชาตเพลาลอยครับช่วงพักเที่ยงๆเงียบๆเราก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน สวยงามครับ เห็นไหม ดามให้สวยงามแข็งแรง ทนทานแน่นอนครับอย่างนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดู เพลาที่สร้างเสร็จแล้วก็มีนะครับ เพลาที่สร้างเสร็จก็จะประมาณนี้ จะเป็นเพลาลอยหัวยาวหรือเพลาลอยหัวสั้นเราก็มีนะครับได้หมดเลย ตอนนี้จะเป็นพวกเพลาลอยงานสร้างนะครับ ใช้เฟืองท้ายเดิม นะเอาแขน L มา สร้างขึ้นมา ความแข็งแรงของเขานะครับดามบนล่างอย่างเงี้ยเขาจะแข็งแรงมาก แบบนี้ครับ ดามให้แข็งแรง ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเพลาลอยงานสร้างถ้าอยากได้แบบแข็งแรงแข็งแรงเสื้อเพลาโรงงานก็มีนะครับทั่วๆไปก็มีนะครับเป็นเสื้อเพลาโรงงาน ทั่วๆไป ก็มีความแข็งแรงเหมือนกันนะครับ เพลาลอยงานสร้างก็มีความแข็งแรง นี่ฮะ ดามบนดามล่างเห็นไหมครับ ได้หมดเลย เอาไปใช้งานได้ครับ รับรอง แบกน้ำหนักได้ รับประกันหนึ่งปีนะครับถ้าเกิดว่าติดตั้งเพลาลอยที่อู่ปาริชาติแล้วรับประกันให้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ